หัวข้อที่อาจารย์แม่ random นะคะ ให้กับทุกคนในวันนี้คือ เขา จบกับแฟนเก่าแล้วหรือยัง ซึ่งหน้าไพ่นะคะที่ random ออกมา ก็ ออกมาแบบชัดเจนนะคะว่า อาจารย์ต้อง พูดตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ อาจจะมีความรู้สึกเจ็บจี๊ดๆอยู่บ้าง แต่ก็ ลูกๆก็ ควรจะดีใจนะคะว่า ถึงแม้ว่าเขานะคะยังมีความรู้สึก ดีๆให้กันอยู่ แต่ดูเหมือน ฝ่ายคนของคุณนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาอยากจะ move on แล้วตามหน้าไพ่นะคะ แต่ถึงแม้ว่า คนนะคะของลูกๆนะคะ ยังมีความรู้สึกดีให้ นะคะ แต่ก็ เป็นความรู้สึกที่มองว่าอาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะ เป็นความรู้สึกดีๆที่ยังแอบ หลงเหลือไว้ในใจ นะคะ อันนี้ก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่นะคะแบบตรงๆแบบชัดเจนนะคะจะไม่มีการอวยนะคะลูกๆนะ เดี๋ยวอาจารย์จะขยายไพ่ เพื่ออธิบาย3ใบนะคะว่าการที่ คนของคุณนะคะ อยากจะ move on อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็คือต้องการจบความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะก็คือแบบ ไพ่มันก็ ชี้ชัดในระดับหนึ่งนะคะ 70% ว่าต้องการ move on ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ว่าภายในใจของเขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆหลงเหลือให้อยู่ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะให้ไพ่ เล่าเรื่องและชี้ชะตา ให้ขาดเลยนะคะว่าวันนี้ คนของคุณคนในใจของคุณ จบ นะคะ จบความสัมพันธ์กับแฟนเก่าเขาแล้วจริงๆหรือไม่ นะคะเพราะว่าหน้าไพ่มันบอกว่ายังคงมีความรู้สึกดีๆแต่ความสัมพันธภาพทางด้านกายนะคะทางกายภาพน่ะมันไม่มีแล้วแหละ แต่หัวใจอะความรู้สึกดีๆมันยังมีให้อยู่อะนะคะโอเคเรามาดูกัน ขอให้เป็น energy ดีๆนะคะทุกคนนะ ให้ไพ่ชี้ชะตา ให้กับทุกคนเลยนะคะ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ เขาเองก็ได้ตื่นรู้อะไรกับบางสิ่งบางอย่างแล้ว การที่คุณนะคะกับเขาได้เจอกัน เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพราะแรงอธิษฐานนะคะเป็นเพราะคุณทั้งสองคนได้สร้างกรรมดีร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะได้อธิษฐานจิตขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ การที่ คุณและเขาได้มาเจอกันเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าคุณกับเขามีบุญสัมพันธ์กันมากๆนะคะ ตอนนี้เขาเลือกคุณแล้วนะคะ แล้วมีแนวโน้มที่เขา นะคะอาจจะนัดเจอคุณนะคะแล้วก็ ตัดสินใจนะคะเพราะตื่นรู้แล้ว ต้องการ move on ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเห็นไหมคะตื่นรู้นะคะความรู้สึกภายในของเขาแล้วก็ พลังงานนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานของกุศลกรรมดีที่คุณกับเขาได้สร้างกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนะคะเป็นแรงหนุนทำให้เขาเนี่ย มีสตินะคะแล้วเขาได้ตัดสินใจแล้วว่า จบความสัมพันธ์แน่นอน move on เห็นไหมคะตำแหน่งหน้าไพ่ move on นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณการอยากพบอยากเจอ คุณอีกครั้งเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนแล้วก็พัฒนาไปต่อได้ยาวๆกว่านี้เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคู่บุญของคุณนะคะเขาคนนี้มีเสน่ห์มากๆมีรูปร่างนะคะสรีระมีหน้าตามีหน้าที่การงานมีโปรไฟล์ที่ดีเป็นคนเด่นคนดังหรืออาจจะเป็นคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ มีสังคมที่ดีกว่าคุณนะคะ ต่อให้เขานะคะหน้าไพ่อธิบายชัดเจนมากต่อให้เขามีความรู้สึกดีกับคนเก่าอยู่ยังคงมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกดีๆให้อะแต่เขาก็ได้ตื่นรู้แล้วในตอนนี้เขามีสติแล้วนะคะว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาต้องการนะคะอยากจะคบหานะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนและมั่นคง คุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันนะคะตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันเพราะมีกุศลกรรมดีเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูอาจารย์คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้น คุณทั้งคู่เป็นคู่บุญ คู่บารมี คู่สร้าง คู่สม ตอนนี้นะคะอาจจะมีอุปสรรคปัญหากันบางอย่างเล็กๆน้อยๆ แต่รอเขาเคลียร์จบปัญหาภายในใจของเขาหรือปัญหารอบข้างรอบกายของเขาก่อนนะคะ แล้วคุณกับเขามีโอกาสได้คบหากันจริงจังชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะ ยินดีด้วยกับทุกคนและยินดีด้วยนะคะกับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาลกันได้เลยค่ะ